บ้านห้วยสำราญตำบลหนองไฮอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับเป็นแหล่งปลูกดอกไม้ที่สำคัญแห่งหนึ่งของภาคอีสานนะครับซึ่งที่นี่นะครับปลูกไม้ดอกเนี่ยหลายชนิดเลยนะครับทั้งเบญจมาศคัตเตอร์ดาวเรือง โดยเฉพาะเบญจมาศนะครับที่นี่จะมีมากกว่า10สายพันธุ์ ซึ่งชาวสวนดอกไม้นะครับจะปลูกต้นแม่พันธุ์เอาไว้ หลังจากนั้นก็จะเด็ดยอดแล้วก็ไปปักชำใช้เวลาปักชำ2อาทิตย์นะครับแล้วก็ย้ายปลูกลงในแปลงอยู่นี่เขาปลูกกันมาดนยังครับนี่แม่
โดนแล้วจ้า
จักปีละครับนี่
อุ้ย
สมัยก็ตั้งบ้านกันละจ้ะ
ทำไม พ่อที่แม่เฮาพุ่นละจ้า จะตั้งบ้านพุ่นละ
เป็นยังไงคือคิดมาปลูกดอกไม้กันนี่แม่
ก็พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ด ที่แรกก็ปลูกบ่หลายดอกจ้า
แต่ก่อนบ้านนี่เฮ็ดหยังแม่เฮ็ดนาหรือเฮ็ดหยังกันครับนี่
เฮ็ดหน้าก็เฮ็ด
เฮ็ดไห้มันเฮ็ดนี่ล่ะ
ไร่มันเฮ็ดผักนี่ล่ะจ้า
แล้วผู้ใดเป็นคนเริ่มเอามานี่แม่
ก็ พ่อเฮาแม่เฮานี่ล่ะจ้าเพิ่นพาเฮ็ดก็เลย เฮ็ดมานำเพิ่น
ดีกว่าเฮ็ดนาบ่แม่
ก็
มันมีรายได้เร็วหน้ามันก็
มันก็ส่ำใดล่ะมันก็
ปีนึงก็เฮ็ดเทื่อนึงอันนี้มันก็ได้กินไว้ ก็ดีกว่าเฮ็ดหน้านั่นล่ะหน้าก็ ขายข้าวปีนึงก็ขายเทื่อนึง บ่คือทางอันนั้นหน้ามันลงทุนหลายค่าโพด ค่าปุ๋ยค่ารถไถค่าหยัง
หลังจากที่ย้ายเบญจมาศลงปลูกในแปลงแล้วนะครับชาวบ้านก็จะมีการให้แสงไฟในเวลากลางคืนนะครับ4ชั่วโมงนะครับเพื่อยืดลำต้นให้สูงขึ้น ประมาณ 2-3 อาทิตย์ เบญจมาศที่ปลูกนะครับมีทั้งประเภทดอกช่อแล้วก็ดอกเดี่ยวซึ่งจะเริ่มออกดอกหลังปลูก 3-4 เดือนปลูกในโล่งดีกว่าปลูกข้างนอกป่ะแม่
จ้าก็ดีกว่าอยู่จ้าดอกไม้
ดีอยู่ มันบ่ถืกฝนน่ะมันบ่เปียแต่ปลูกข้างนอกไปนี่มันเลยเป็นดอกดอกดอก
จ้า ดีกว่ากันอยู่จ้าในโพรง
ดีกว่ากัน
อันนี้เกษตรเพิ่นให้เฮาโครงการแปลงใหญ่แม่นบ่
จ้า
แม่นค่ะ
ในแต่ละปีนะครับเกษตรกรจะผลิตดอกไม้ได้ประมาณ300ตันนะครับแล้วก็สามารถขายได้100 ล้านบาทต่อปีเลยนะครับซึ่งจะมีพ่อค้านะครับจากหลายจังหวัดในภาคอีสานนะครับมารับซื้อ ที่บ้านห้วยสำราญนะครับนอกจากจะขายดอกไม้สดแล้วนะครับในระยะหลังเนี่ยนะครับก็ได้ปรับรูปแบบนะครับมาเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับโดยเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวนะครับได้มาชมดอกไม้ชนิดต่างๆในแปลงนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับกลุ่มเกษตรกรก็ได้ช่วยกันปลูกเบญจมาศดาวเรืองคัตเตอร์แล้วก็ดอกไม้อีกหลายชนิดนะครับ เพื่อให้คนที่มาชมงานนะครับได้มาถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆชนิดต่างๆซึ่งงานจะเริ่มในช่วงกลางเดือนธันวาคมเป็นต้นไปนะครับก็จะมีดอกไม้ชนิดต่างๆนะครับบานออกมาเรื่อยๆนะครับ โดยจะมีการเก็บค่าเข้าชมคนละ20 บาท แล้วก็มีการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากท้องถิ่น ใครสนใจนะครับก็เตรียมตัวไปชมกันได้นะครับที่บ้านห้วยสำราญตำบลหนองไฮอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ